ไหวไหม
น้ำใจ
ไหวเปล่า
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 ตีกันแบบภูทับเบิกนะขนาดคนหล่นมาตีกันขี้กันพอยังไม่ตื่นเลย
เอาไปขึ้นไปเร็ว โอ้แจ็คพอตเก่งมากเลย
แข็งแรงเลย
โอ้แข็งแรงอ่ะ
ไป ไปให้ไป ไปไหน
ไปเลย ริมสุดเลยค่ะ
ริมสุด
ใช่ พ่อเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวขอเอาไปเอง
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยววางไว้ก่อนนะไปเดี๋ยวไปหยิบอันหนึ่งให้ไป
อ้าวมีกันเหรอไม่บอก
เดินหน้าสิลูกเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าหันหน้าไปเดี๋ยวล้ม เออโอ้มันเก่งนะเนี่ย เร็วเจ้าพ่อสู้ๆถึงแล้ว เร็ว เร็ว โอ้เก่งมาก ไปอีกไปตรงนู้นเลยไป นู่น เอาไป เอาไป เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพ่อมายก โอ้ไปเดี๋ยวไปตรงนู้นเลยไปเลยนะเดินตามป้าพึ่งมา
โหเก่งมากเลยนะ
โอ้เก่งที่สุดเลย นี่กี่ขวบเนี่ย กี่ขวบ
ไปตรงไหน
ไปก่อนเดินไปก่อนเดี๋ยว โอ้นี่3 ขวบนะเนี่ย ไหวไหม ไหว
ได้ ไปตรงนี้ไหน